ได้เปิดประสบการณ์ลองแบบขี่จริงๆ เพราะปกติถ้าเกิดสมมติมาลองที่โชว์รูมเราก็จะขี่วนกันอยู่ในนี้ มันไม่ได้ลองแบบสถานการณ์จริง การใช้รถจริงบนถนนอะไรแบบนี้อันนี้ก็เลยแบบว่ารถแต่ละคันก็มีเอกลักษณ์
ทุกรุ่นจะมี character ของมันหมดเลย แล้วก็มันจะทำให้เรารู้เลยว่าเออตัวเราอะเหมาะกับแบบไหนเลย
ครับ ชื่อออฟครับ ขี่แฟตบอยอยู่ เอกเอาก็ความรู้สึกตอนขี่ออกไปจากตรงเนี้ย รู้สึกเลยว่าท่าขี่มันเท่ๆ ไอ้ CVO กับ Street Glide เนี่ย ขี่สบาย พอตอนออกถนนใหญ่ตรงต่างจังหวัดแบบนี้สบายเลย ต่างกับแฟตบอยที่เคยขี่เลยอะ
ใจจริงๆนะชอบ RG ชอบความอลังการของมัน หัวปลาดุกหัวฉลาม พอขี่จริงๆแล้วอะรู้สึกว่าเราเหมาะกับ SG มันคล่องตัวรู้สึกว่าเรามันคล่องตัวกว่ามันไปได้ง่ายกว่า
ลังเล2ตัว Road Glide กับ Street Glide ตัวหนึ่งรู้สึกว่าเท่ อีกตัวหนึ่งขี่ง่าย